โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ผลสำเร็จจากการพัฒนาที่สร้างความเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนสังคมให้เกิดวิถีสุข ได้มีอาชีพที่มั่นคงและเรียบง่าย เปลี่ยนจากปลูกอย่างเดียว ให้ปลูกได้หลายอย่าง เพราะมีแนวทาง แล้วการปลูกก็ยังยิ้มได้ ยิ้ม เพราะได้สานสัมพันธ์ แล้วยังยิ้มผสานสร้างสู่อนาคต เพราะเกษตรทฤษฎีใหม่ เกษตรผสมผสาน ใช้ปลูกเพื่อความเปลี่ยนแปลงได้ประโยชน์ ให้เขามีผลผลิตในที่ทำกินของตนเอง
นี่คือพระวิสัยทัศน์ที่ยาวไกลตามหลักการเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา คำว่าเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาเนี่ยก็นำมาซึ่งความมั่นคงของประเทศอย่างยั่งยืนก็สามารถที่จะไปปรับใช้ในทุกพื้นที่ได้ทั่วประเทศก็คือลดการพึ่งพาปัจจัยการผลิตจากภายนอกพัฒนาจากทรัพยากรภายในเริ่มจากการพึ่งพาตนเองแล้วก็ไปสู่การส่งออกก็นำเงินตราเข้าประเทศเรามีหน่วยงานร่วมปฏิบัติงานอยู่ สิบสี่ หน่วยงานก็ขยายผลองค์ความรู้เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารแก้ปัญหาในพื้นที่การเกษตรผสมผสานตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงนั้นสามารถพึ่งพาตนเองได้ในทุกมิติทั้งเรื่องของอาหารความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สิน เพื่อให้ราษฎรได้มีอยู่มีกินอย่างสุขสงบ เราก็เอาองค์ความรู้ที่ได้จากทั้ง สิบสี่ กรมเนี่ยที่เกิดจากการวิจัยแล้วเนี่ยมาตั้งเป็นจุดเรียนรู้เป็นแปลงสาธิตเป็นแปลงต้นแบบแล้วให้ราษฎรตามแนวชายแดนมาถอดถอนบทเรียนแล้วไปปรับใช้ในพื้นที่การผลิตของตัวเองที่เราจัดสรรให้ ถ้าหากว่าเดินตามรอยเท้าพ่อตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ก็ทำให้รายได้ยั่งยืนและมั่นคงขึ้น
นี่คือผลสำเร็จจากการพัฒนาโครงการตามแนวพระราชดำริเพื่อร่วมสร้างความสุข สร้างความอยู่ดีให้คนไทยอย่างยั่งยืน เพราะนี่คือหัวใจของการพัฒนาที่แท้จริง และเราอยากให้คนไทยได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ซึ่งเราภูมิใจและเราจะสืบสาน รักษา ต่อยอดโครงการตามแนวพระราชดำริเพื่อความเป็นอยู่ เพื่อความก้าวหน้า เพื่อขยายความสุข เพื่ออนาคตที่ดีให้มากกว่าเดิม